สยามสแควร์ต้องสะเทือนเมื่อแนวเพลงเพื่อชีวิตขึ้นเล่นเวทีเดียวกับฮิปฮอปสิ้นสุดการรอคอย Hard Rock Cafe Bangkok Present Hard Rock-Rock Siam Square คอนเสิร์ตวงฮิปฮอปสุดฮอตของประเทศ Thaitanium ปะทะสุดยอดตำนานเพลงเพื่อชีวิตคาราบาว ร่วมด้วยวงร็อกสุดยอดฝีมือ Alzheimer บุกใจกลางสยามสแควร์เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ หกโมงเย็นเป็นต้นไปณลาน Hard Rock Siam Square บัตรราคา สามร้อย บาท รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้โครงการปลูกถ่ายอวัยวะมูลนิธิรามาธิบดี ติดตามรายละเอียดที่แฟนเพจ Hard Rock Bangkok งานนี้ห้ามพลาด
ครับแฟนๆคาราบาวที่รักครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับแดดล่มลมตก หกโมงเย็นเป็นต้นไปพบกับพวกเราชาวคาราบาวนะครับที่ Hard Rock Cafe นะครับ รายได้ทั้งหมดจากการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้มอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับแล้วก็ยังช่วยเหลือเด็กยากจนในชนบทด้วย
แล้วเจอกันกับอู๊ดเป็นต่อด้วยนะครับพี่น้องครับรับรองมันแน่ๆมากันเยอะนี่นะครับ Hard Rock Cafe ครับ
พี่น้องครับ